นิยายรักชื่อเรื่อง จังหวะหัวใจใกล้เธอ พล็อต ภีม ชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีนักแต่งเพลงอิสระที่เชื่อว่าความรักเป็นแค่แรงบันดาลใจชั่วคราว แต่เขากลับพบว่าหัวใจของตัวเองเริ่มเต้นแรงขึ้นเมื่อได้เจอกับไอรีน สาวนักไวโอลินอัจฉริยะ ที่เพิ่งกลับจากการเรียนดนตรีที่ต่างประเทศ ทั้งคู่ถูกจับให้ร่วมงานกันในโปรเจกต์ดนตรีสุดพิเศษ แต่ด้วยบุคลิกที่ต่างกันสุดขั้ว ภีมเป็นคนง่ายๆสบายๆ ส่วนไอรีนเป็นสาวเพอร์เฟกชันนิสต์ที่จริงจังกับทุกอย่าง ทำให้เกิดการปะทะกันตลอดเวลา แต่ยิ่งได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ความขัดแย้งก็ค่อยๆกลายเป็นแรงดึงดูด และเมื่อภีมได้รู้ว่าเบื้องหลังความเย็นชาของไอรีนมีบาดแผลจากอดีตที่เธอไม่เคยเปิดใจให้ใครมาก่อน เขาจึงพยายามใช้เสียงเพลงเพื่อสื่อความรู้สึกของตัวเองและช่วยเธอปลดล็อกหัวใจที่ปิดกั้น ทว่าก่อนที่ความรักของทั้งคู่จะลงตัว อดีตของไอรีนก็หวนกลับมา ทำให้เธอต้องเลือกระหว่างการทำตามความฝันที่รอคอยมานาน หรือการเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตจริงๆ คีย์เวิร์ดของเรื่อง โรแมนติกอบอุ่น ดนตรีศิลปินความรักที่ค่อยๆเติบโต จังหวะหัวใจใกล้เธอตอนที่หนึ่ง บทเพลงแรกของเราเสียงเปียโนแผ่วเบาดังก้องไปทั่วสตูดิโอขนาดเล็ก ภีมไล่นิ้วไปตามคีย์สีขาวดำด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขากำลังพยายามแต่งทำนองเพลงใหม่ที่ได้รับมอบหมาย แต่ไม่ว่าจะลองกี่ครั้งก็รู้สึกว่ามันยังขาดอะไรบางอย่าง อืม ยังไม่ใช่แฮะ เขาพึมพำกับตัวเองขยี้ผมอย่างหงุดหงิด อรุณสวัสดิ์ค่ะ เสียงหวานดังขึ้นจากด้านหลังภีมหันไปมอง หญิงสาวร่างโปร่งในชุดเดรสสีครีมยืนอยู่หน้าประตู สายตาของเธอดูสุขุมจริงจัง ผมยาวสีน้ำตาลเข้มถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อย อ้อ ไอรีน เขาถามแม้จะรู้คำตอบดีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ฉันเป็นนักไวโอลินที่จะมาทำงานร่วมกับคุณ ภีมพยักหน้าเขาเคยได้ยินชื่อเธอมาก่อน ไอรีน ศศิพัฒน์ หญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ด้านไวโอลินระดับอัจฉริยะ เธอเพิ่งกลับจากการเรียนดนตรีคลาสสิกที่ออสเตรีย และมีข่าวลือว่าฝีมือของเธออยู่ในระดับที่สามารถแสดงเดี่ยวให้กับวงออเคสตราชั้นนำได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาสงสัยคือ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ งั้นก็ดีเลย ภีมตัดสินใจไม่คิดมาก ผมกำลังติดขัดพอดีมาลองดูกันหน่อยไหม ไอรีนพยักหน้าก่อนจะเปิดกระเป๋าหยิบไวโอลินออกมา เสียงของเธอราบเรียบไร้อารมณ์ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ช่วยเล่นให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าคุณแต่งถึงตรงไหนแล้ว ภีมไม่พูดอะไรต่อเขาวางมือลงบนคีย์เปียโนอีกครั้ง และเริ่มบรรเลงทำนองที่เขาแต่งขึ้น เสียงดนตรีค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในห้องสร้างบรรยากาศอบอุ่นและล่องลอย ไอรีนเงียบฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆยกคันชักขึ้นและเริ่มบรรเลงตาม เมโลดี้ของไวโอลินเข้ามาเติมเต็มทำนองของเปียโนอย่างลงตัว ภีมเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวตรงหน้า เธอหลับตาและจดจ่อกับเสียงดนตรีราวกับหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง และในชั่วขณะนั้นเอง เขารู้สึกว่าหัวใจของตัวเองเต้นผิดจังหวะไปเล็กน้อย ตอนที่สอง บทเพลงที่ขาดหาย หลังจากวันนั้นภีมกับไอรีนก็เริ่มทำงานร่วมกันบ่อยขึ้น แม้จะมีความเห็นไม่ตรงกันหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่เสียงเปียโนของเขาหลอมรวมกับเสียงไวโอลินของเธอ ก็เหมือนโลกทั้งใบสงบลง ทว่าในวันที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดี กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึกภีมขมวดคิ้วก่อนจะรับสายปลายสายเป็นเสียงของผู้จัดการโปรเจกต์ที่ฟังดูร้อนรน ภีม ไอรีนเกิดอุบัติเหตุตอนนี้ เธออยู่โรงพยาบาล หัวใจของภีมกระตุกวูบความง่วงหายไปหมดสิ้นเขารีบขับรถไปโรงพยาบาลด้วยมือที่สั่นเทา ภาวนาให้เธอไม่เป็นอะไรมากแต่เมื่อมาถึง เขากลับได้ยินคำพูดที่ทำให้ลมหายใจแทบหยุด กระดูกแขนขวาของเธอหักหมอบอกว่าอาจต้องใช้เวลาพักฟื้นนาน และอาจจะมีผลกระทบต่อการเล่นไวโอลิน โลกของภีมพังลงในชั่วพริบตา หลายเดือนผ่านไปไอรีนยังคงพักฟื้นที่โรงพยาบาล เธอไม่ยอมให้ใครมาเยี่ยมมากนัก แต่ภีมก็ยังแวะมาเสมอ แม้บางวันเธอจะไม่พูดอะไรเลยก็ตาม เขารู้ว่าเธอกำลังเจ็บปวดไม่ใช่แค่ทางร่างกาย แต่เพราะความฝันที่เธออุทิศทั้งชีวิตให้อาจพังลงตรงนี้ แต่ไม่ว่าเธอจะผลักไสแค่ไหนภีมก็ไม่เคยไปไหน เขาเอาเปียโนไฟฟ้ามาตั้งไว้ที่ข้างเตียง และเริ่มเล่นเพลงที่เขาเคยแต่งกับเธอ จำได้ไหม เราเล่นเพลงนี้ด้วยกันครั้งแรก ไอรีนไม่ได้ตอบ แต่เขาสังเกตเห็นน้ำตาที่เอ่อคลออยู่ในดวงตาของเธอ คืนหนึ่งภีมนั่งกดคีย์เปียโนบ้าเปียโนบ้าข้างเตียงเธอทว่าอยู่ๆ เขาก็รู้สึกถึงมือของไอรีนที่แตะลงบนหลังมือของเขา เธอพยายามขยับนิ้วลองไล่มันไปตามทำนองเพลงแม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็เป็นสัญญาณแรกว่าเธอไม่ยอมแพ้ หัวใจของภีมเต้นแรงขึ้นเขากุมมือเธอแน่นแล้วกระซิบว่า ถ้าเธอไม่ยอมแพ้ ฉันก็จะอยู่ข้างเธอจนกว่ามือของเธอจะเล่นไวโอลินได้อีกครั้ง และราวกับปาฏิหาริย์หลายเดือน ต่อมาไอรีนกลับมาเล่นไวโอลินได้อีกครั้ง แม้มันจะไม่ง่าย แต่เธอก็ทำได้ เสียงไวโอลินของเธอที่เคยขาดหายไป กลับมาเติมเต็มบทเพลงของพวกเขาอีกครั้ง ตอนที่สาม บทเพลงสุดท้ายของเรา หลังจากที่ไอรีนกลับมาเล่นไวโอลินได้อีกครั้ง เธอกับภีมก็ร่วมกันแต่งเพลงใหม่ขึ้นมา เป็นเพลงที่สะท้อนเรื่องราวของพวกเขา ทั้งความเจ็บปวด การต่อสู้และความหวัง และในที่สุด โอกาสครั้งใหญ่ก็มาถึงภีมได้รับเชิญให้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่ระดับนานาชาติ เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักแต่งเพลงที่มีพรสวรรค์ และเขาก็ตัดสินใจว่า ฉันอยากให้เธอเล่นไวโอลินบนเวทีนี้กับฉัน ไอรีนมองเขาด้วยดวงตาสั่นไหว แต่เธอทำได้ ภีมยิ้มบาง และหลังจากนี้ ฉันจะพาเธอไปเที่ยวรอบโลก ตามที่ฉันสัญญาไว้ คืนคอนเสิร์ตเสียงเปียโนของภีมเริ่มบรรเลง พร้อมกับเสียงไวโอลินของไอรีนที่กังวานก้องไปทั่วเวที ทุกตัวโน้ตถ่ายทอดความรู้สึกของพวกเขา จนผู้ชมต่างหลงใหล และเมื่อเพลงจบลงไอรีนหันไปสบตาภีม ในแววตาของเธอมีทั้งความสุข ความรักและคำขอบคุณ หลังจากคอนเสิร์ตจบทั้งคู่เริ่มต้นเดินทางรอบโลกด้วยกัน เที่ยวชมเมืองสวยงามแบกเป้ไปตามประเทศต่างๆ และบรรเลงดนตรีให้กันและกันฟัง จากคนสองคนที่เคยเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน ตอนนี้พวกเขากลายเป็นคู่ชีวิต ที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกันตลอดไป จบบริบูรณ์
One, two, three, four, let's go. Let's go.